สัพพะกตระกตมาอุภยาอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมะปุพพาปาราอปาราดขินาอุตราอัทระยะตาเอตาอิมาอมุกิงเอกาอุภาทวิติจตุตุมหะอัมหะอิติสัตวิสติสัพพนามานิตานิสัพพนามาตติริงคานิสัพพะกตระกตมาอุภยะอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมาปุพพาปาราอปาระทักขินาอุตราอัทระยะตาเอตาอิมาอมุกิงเอกาอุภาทวิติจตุตุมหาอัมหาอิติสัตวิสติสัพพนามานิตานิสัพพนามาตติริงคานิสัพพะกตระกตมาอุภยาอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมะปุพพาปาราอปาระทักขินาอุตราอัตระยะตาเอตาอิมาอมุกิงเอกาอุภาทวิติจตุตุมหะอัมหาอิติสัตวิสติสัพพนามานิตานิสัพพนามาตาติริงคานิ สัพพนามี27ตัวศัพท์คือ สัพพะกตระกตมาอุภยาอิตระอัญญาอัญญตระอัญญตมะปุพพาปาราอปาราดขินะอุตราอัตรายะตาเอตอิมาอมุกิงเอกาอุภาทวิติจตุตุมหะอัมหะ สรรพนามเหล่านั้นเป็นได้สามริงเพราะเป็นชื่อของนามทั้งปวง สัพพสัทธาปฐมาราทั้งปวงปุงริงเอกวจนะพาหุวจนะปัทมาสัพโพสัพเพอาราปานาเหสัพพะสัพพาเหสัพเพทุติยาสัพพังสัพเพตติยาสัพเพนาสัพเพหิสัพเพเพจตุถิสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังปัญจมิสัพพมาสัพพสมาสัพเพหิสัพเพพิฉัตถิสัพพสะสัพเพสังสัพเพสานังสัตตมิสัพพมหิสัพพสมิงสัพเพสุสัพพสัทธาพุทธมาระทั้งปวงปุงริงเอกวจนะพาหุวจนะปัทมาสัพโพสัพเพอาราปนาเหสัพพะสัพพะเหสัพเพดุติยาสัพพังสัพเพ ตติยาสัพเพนาสัพเพหิสัพเพภิจตุถิสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังปัญจมิสัพพมาสัพพสมาสัพเพหิสัพเพภิฉัตถิสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังสัตตมิสัพพมิสัพพสมิงสัพเพสุสัพพสัทธาปทมาระทั้งปวงอิทธิริงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาสัพพาสัพพาสัพพโยอาราปนาเหสัพเพเหสัพพาสัพพโยดุติยาสัพพังสัพพาสัพพโยตติยาสัพพยาสัพพหิสัพพพิจตุถิสัพพสาสัพพยะสัพพสังสัพพสานังปัญจมิสัพพยาสัพพหิสัพพพิฉัตถิสัพพสาสัพพยะสัพพสังสัพพสานังสัตตมิสัพพสังสัพพยังสัพพาสุสัพพสัทธาปทมาระทั้งปวงอิทธิเรงเอกวจนะพหุวจนะปัทมะสัพพาสัพพาสัพพโยอาราปนาเหสัพเพเหสัพพาสัพพโยดุติยาสัพพังสัพพาสัพพโยตติยาสัพพยาสัพพหิสัพพพิจตุถิสัพพสาสัพพยาสัพพสังสัพพสานังปัญจมิสัพพยาสัพพหิสัพพพิฉัตถิสัพพสาสัพพยาสัพพสังสัพพสานังสัตตมิสัพพสังสัพพยังสัพพาสุสัพพสัทธาปทมาระทั้งปวงนาปุงสักการิงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาสัพพังสัพพานิอาราปานะเหสัพพะเหสัพพานิดุติยาสัพพังสัพพานิตติยาสัพเพนาสัพเพหิสัพเพภิจตุถิสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังปัญจมิสัพพมาสัพพสมาสัพเพหิสัพเพภิชาติสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังสัตตมิสัพพมหิสัพพสมิงสัพเพสุสัพพสัทธาปทมาระทั้งปวงนาปุงสการิงเอกวจนะพหุวจนะปัทมาสัพพังสัพพานิอาราปานะเหสัพพะเหสัพพานิดุติยาสัพพังสัพพานิตติยาสัพเพนาสัพเพหิสัพเพภิจตุติสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังปัญจมิสัพพมาสัพพสมาสัพเพหิสัพเพภิฉัตติสัพพสาสัพเพสังสัพเพสานังสัตตมิสัพพมิสัพพสมิงสัพเพสุ